หากเขมรคิดจะเคลมละครพรหมลิขิตก็คงจะต้องคิดหนักหน่อย เนื่องจากในละครพรหมลิขิตจะพูดถึงประวัติศาสตร์ในช่วงสมัยสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระเป็นหลัก ซึ่งในรัชกาลของพระองค์มีเรื่องราวเกี่ยวกับเขมรที่เข้ามาขอพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาในช่วงแย่งอำนาจกันเองในหมู่เชื้อพระวงศ์เขมร ซึ่งในช่วงนั้นเขมรได้แตกออกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายที่ฝักใฝ่อยุธยากับฝ่ายที่ฝักใฝ่พวกยวนซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ไปชักชวนอาณาจักรที่ตนไปสวามิภักดิ์ฝักใฝ่อยู่ ยกกำลังพลมารบแย่งชิงอำนาจในดินแดนเขมร ซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้ค่ะ บังเอิญว่าอยู่ในช่วงรัชสมัยสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระดังที่แอดมินได้กล่าวมาข้างต้นค่ะ เหตุนี้เองหากเขมรคิดจะเคลมละครเรื่องนี้ ก็คงจะต้องยอมรับไปด้วยในตัวว่า ครั้งหนึ่งเจ้าเขมรเคยเข้ามาพึ่งเจ้าสยามในอดีตเหมือนกัน และไหนๆก็ไหนๆแล้วแอดมินก็ขอใช้โอกาสนี้เล่าเหตุการณ์ความวุ่นวายในเขมรและบทบาทอยุธยาในเหตุการณ์ครั้งนี้ให้ทุกท่านได้ฟังจากหลายๆบันทึกค่ะ ด้วยเราจะย่อให้เข้าใจง่ายและได้อรรถได้ทำซึ่งเรื่องราวก็มีประมาณนี้ค่ะความวุ่นวายในเขมรเกิดขึ้นเนื่องมาจากการแย่งราชสมบัติกันระหว่างนักเสด็จกับนักแก้วฟ้าสจอง เป็นการแย่งชิงอำนาจระหว่างสมาชิกราชวงศ์เขมร โดยได้มีการดึงมหาอำนาจใกล้เคียงที่สัมพันธ์กับทั้งสองฝ่ายเข้ามาแทรกแซง ฝั่งหนึ่งนั้นนักแก้วฟ้าสจองก็ดึงยวนเข้ามาเป็นกำลัง อีกฝ่ายหนึ่งนักเสด็จก็ได้ดึงกรุงศรีอยุธยาเข้ามาเป็นกำลังในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทนุมาตรเจิมเล่าว่าณปีมะเสงศักราช 1073 นักเสด็จกรุงกัมพูชาธิบดีกับนักพระแก้วฟ้าสจอกทะเลาะกัน นักพระแก้วฟ้าไปคบหายวนยกกำลังมาตีเมืองกัมพูชา นักเสด็จกับนักพระองค์ทองสู้กำลังไม่ไหวก็แตกหนีพาครอบครัวอพยพเข้ามาพึ่งพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระทรงพระกรุณาโปรดให้เจ้ากัมพูชาเดิมไปปลูกตำหนักและเรือนให้อยู่ณวัดค้างคาวส่วนพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับสมเด็จพระพันรัตน์วัดพระเชตุพนก็เล่าไว้ทำนองเดียวกันค่ะว่านักแก้วฟ้าสจองคบคิดกับเมืองยวนลอบขอพลยวนกลับมาตีเอาเมืองกัมพูชาธิบดีนักเสด็จกับพระองค์ทองสู้ไม่ได้ก็พาบุตรภรรยาฆ่าคนของตนหนีมายังกรุงเทพมหานครแล้วกราบทูลพระกรุณาให้ทราบทุกประการสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทราบแล้วให้เรียกหานักเสด็จนั้นเข้ามาเฝ้าจึงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคและบ้านเรือนให้อยู่แถบใกล้วัดค้างคาวซึ่งพงศาวดารทั้งสองฉบับนี้แสดงให้เห็นว่าทางอยุธยาได้ให้ความช่วยเหลือกษัตริย์กัมพูชาที่ลี้ภัยมาค่ะนอกจากนี้ทางอยุธยาเองก็ยังมีน้ำใจส่งกองทัพไปช่วยตีเอาบ้านเอาเมืองคืนซึ่งในบันทึกพงศาวดารไทยเล่าว่า สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระโปรดให้เจ้าพระยาจักรีบ้านโรงค้องเป็นแม่ทัพยกเกณฑ์ไพร่หลวง 10,000 ยกไปเป็นทัพบกแล้วรับสั่งให้พระยาโกษาจีนขึ้นเป็นแม่ทัพเรือเกณฑ์ไพร่หลวง 10,000 ยกไปทางทะเลพร้อมด้วยนักเสด็จไปตีเอาเมืองกัมพูชาธิบดีคืนทัพอยุธยาออกศึกครั้งนี้ยกไปถึง2ทางค่ะก็คือทางบกและทางน้ำซึ่งตรงกันทั้งสองพงศาวดารโดยจุดที่แตกต่างกันไปบ้างก็คือกำลังพลและแนวทางการจัดทัพที่อีกพงศาวดารหนึ่งก็จะเล่าว่าทัพใหญ่ของอยุธยายกไป 20,000 เศษช้างม้าพอสมควรให้พระยาจักรีโรงค้องเป็นแม่ทัพบกถือพลชกันลำเครื่อง10,000 เศษพร้อมด้วยช้าง300เศษม้า400เศษเครื่องศาสตราวุธสรรพวุธต่างๆให้พระยาพิชัยรณฤทธิ์เป็นนายพลทัพหน้าให้พระวิชิตรณรงค์เป็นยกกระบัดทัพให้พระพิชัยสงครามเป็นนายกองเกียรกายให้พระรามกำแหงเป็นนายกองทัพหลังแล้วจึงให้พระยาโกษาธิบดีจีนเป็นแม่ทัพเรือถือพลทหาร 11,000 เรือรบ100 เศษพร้อมด้วยพลแจวและเครื่องสรรพวุธต่างๆฝ่ายพลทหารกองทัพบกอยุธยาก็ยกไปทางเสียมราชฝ่ายกองทัพเรืออยุธยานั้นยกไปทางพุทธไทยมาศและเมื่อทัพอยุธยาถึงปากน้ำพุทธไทยมาศฝ่ายข้างยวนก็ยกทัพเรือมาปะทะกับทัพเรืออยุธยาฝ่ายอยุธยาก็ตีของกลองยิงปืนใหญ่ยกเข้าตีกองทัพเรือยวนฝ่ายพลทหารอยุธยาเด้งแจวเรือเข้าไปต่อสู้กับพลทหารยวนเข้าปะทะติดถึงเรือยิงแทงฟันกันเป็นสามารถทัพอยุธยาฆ่าทหารยวนตายเป็นอันมากแต่ทว่าเรือรบทหารยวนเร่งเข้ามาช่วยอุดหนุนกันพระยาโกษาธิบดีจีนแม่ทัพอยุธยาไม่ชำนาญการพิชัยสงครามขลาดไม่กล้าแข็งย่อท้อแก่สงครามไม่ส่งทัพช่วยอุดหนุนเพิ่มเติมแก้ไขกลับถอยเรือหนีไปทิ้งทหารฝ่ายทหารยวนเห็นได้ทีเข้าตีหักเอาชัยทหารอยุธยาได้และฆ่าฟันกันเป็นสามารถฝ่ายทหารอยุธยาเห็นศึกนั้นหนักเหลือมือเหลือกำลังนักด้วยแม่ทัพก็หนีไปทหารก็พากันเสียฝันพวกนายทัพเห็นดังนั้นก็สั่งถอยเรือแตกหนีอยุธยาได้แพ้ในสงครามทางน้ำค่ะเสียทั้งเรือรบและผู้คนปืนใหญ่น้อยอาวุธทั้งปวงเป็นอันมากแก่กองทัพยวนในศึกครั้งนี้ค่ะแต่ทว่าฝ่ายกองทัพบกเจ้าพระยาจักรีบ้านโรงค้องผู้เป็นทหารเอกของสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระก็สามารถพลิกสถานการณ์ได้ค่ะในบันทึกเล่าว่าทันทีที่ท่านย่างกลายเข้าไปในแดนศัตรูก็ใช้กลศึกให้ตั้งเป็นทัพหลวงอยู่ใกล้เมืองนั้นๆประมาณทาง80เส้น90เส้นแล้วสั่งให้พระพิชัยรณฤทธิ์เป็นแม่กองทัพหน้าถือพลทหาร 3,000 เศษไปก่อนท่านพระยาผู้นี้ก็เก่งค่ะได้สู้รบตีกันกับเขมรยวนเป็นหลายตำบลเขมรยวนตายเป็นอันมากทัพยวนแตกพ่ายแพ้เป็นหลายแห่งพระพิชัยรณฤทธิ์แม่ทัพหน้าของอยุธยาก็เร่งให้ทหารรีบบุกไล่ติดตามตีทัพยวนต่อไป ได้หัวเมืองกัมพูชาใหญ่น้อยเป็นอันมากส่วนทัพหลวงเจ้าพระยาจักรีบ้านโรงของก็ให้เร่งรีบพลทหารทุกทัพกองไปช่วยอุดหนุนเพิ่มเติมทัพหน้าตีตัดลัดหางให้ข้าศึกยวนได้รับความอัตคัดคับแค้นสะดุ้งตกใจกลัวให้สู้รบต้านทานไม่ได้รบกันณที่ใดอยุธยาก็มีชัยชนะทุกครั้งทัพอยุธยาจึงได้ผู้คนช้างม้าเครื่องสาตราวุธต่างๆของข้าศึกเป็นอันมากจนในที่สุดทัพอยุธยาทางบกเพียงทัพเดียวก็เข้าไปตั้งค่ายล้อมเมืองกัมพูชาธิบดีไว้มั่นคงเจ้าพระยาจักรีจึงคิดอุบายจะให้ได้รับชัยชนะโดยสะดวกจึงให้แต่งสุภอักษรแล้วส่งให้ทูตถือสุภอักษรนั้นไปบอกความเมืองกับนักแก้วฟ้าโดยทางพระราชมัยตรีนักแก้วฟ้านั้นครั้นได้แจ้งในสุภอักษรนั้นจึงพิจารณาเห็นซึ่งจะพ้นภัยอันตรายเป็นอันดีในอนาคตนั้นจึงรับว่าจะถวายดอกไม้เงินทองยอมขึ้นแก่กรุงเทพพระมหานครเจ้าพระยาจักรีได้ความเมืองดังนั้นมั่นคงแล้วจึงเลิกกองทัพกลับคืนมายังกรุงเทพมหานครซึ่งกรุงเทพมหานครในที่นี้ก็คืออยุธยานะคะเผื่อบางท่านสับสนซึ่งเมื่อทัพอยุธยากลับไปพร้อมกับชัยชนะสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระได้ทรงทราบด้วยเหตุดังนั้นก็ดีพระทัยจึงพระราชทานบำเหน็จรางวัลแก่เจ้าพระยาจักรีและนายทัพนายกองเป็นอันมากตามสมควรแล้วจึงทรงพระพิโรธพระยาโกษาจีนรับสั่งให้ชดใช้ปืนใหญ่น้อยและดินประสิวลูกกระสุนเรือรบก็ประมาณว่าต้องรับผิดชอบชดใช้เป็นค่าเสียหายจากการใช้ทรัพยากรแล้วแพ้ศึกกลับมาคืนให้หลวงค่ะจริงๆก็ยังถือว่าเป็นโทษเบานะคะเพราะหากถ้าเป็นคนอื่นอาจโดนโทษถึงตายแต่พระยาโกษาจีนท่านทำการค้าเก่งและเป็นที่ไว้พระทัยของสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระมานานโทษเลยอาจจะไม่หนักมากตัดกลับมาที่การสู้รบกันครั้งนี้ค่ะก็ยังทิ้งข้อสงสัยบางอย่างในพงศาวดารหลายฉบับก็คืออยุธยาส่งกองกำลังเข้าไปสู้รบเสียหายทั้งสองฝ่ายอยู่พักหนึ่งแล้วทางนักแก้วฟ้ากลัวจะสู้ไม่ได้ก็ยอมถวายบรรณาการเรื่องเลยจบซึ่งแอดมินก็เชื่อว่ามีท่านผู้ชมหลายคนคิดในใจว่าแล้วที่ยกไปเสียกำลังไพร่พลทรัพยากรมันจะคุ้มกันไหมซึ่งพงศาวดารก็ตัดจบแค่นี้แบบคาใจค่ะแล้วนักเสด็จกับพระองค์ทองพาบุตรภรรยาที่มาขอความช่วยเหลือและไปร่วมรบด้วยในศึกครั้งนี้จะได้อะไรซึ่งเรื่องราวข้อสงสัยทั้งหมดตอบจบที่บันทึกคำให้การชาวกรุงเก่าค่ะที่ระบุไว้แบบชัดเจนดังนี้ว่าเจ้ากรุงกัมพูชาสู้ยวนไม่ได้ก็พาครอบครัวกับบริวารรวมทั้งสิ้น500คนและช้างเผือกช้างหนึ่งเข้ามาขอพึ่งพระบรมโพธิสมภารถวายช้างเผือกแก่พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาพระเจ้าภูมินทราชาซึ่งพระนามนี้ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระค่ะพระเจ้าภูมินทราชาก็ให้รับช้างเผือกไว้พระราชทานนามว่าบรมรัตนากาศเกลาสิริวงศ์แล้วรับสั่งให้ยกกองทัพใหญ่ไปตีกรุงกัมพูชา พวกยวนก็พากันแตกพ่ายหนีไปสิ้นพระเจ้าภูมินทราชาจึงรับสั่งให้พระเจ้ากรุงกัมพูชาออกไปปกครองบ้านเมืองตามเดิมแต่ทว่าเมื่อพวกยวนรู้ว่าทหารอยุธยากลับแล้วและพระเจ้ากรุงกัมพูชาออกมาอยู่อย่างเดิมยวนก็ยกทัพมาตีกรุงกัมพูชาอีกพระเจ้ากรุงกัมพูชาก็หนีเข้ามากรุงศรีอยุธยาอีกเหตุการณ์เป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้งต่อมาในครั้งท้ายสุดพระเจ้าภูมินทราชาให้ทหารยกเข้าไปตีกรุงกัมพูชาคืนได้อีกแล้วรับสั่งให้พระเจ้ากรุงกัมพูชาออกไปอีกพระเจ้ากรุงกัมพูชาก็ทรงพระกันแสงกราบทูลว่าข้าพระองค์ได้อาศัยพระบารมีปกเกล้ามาหลายครั้งแล้วก็รักษาบ้านเมืองไว้ไม่ได้ข้าพระองค์ไม่ไปแล้วพระเจ้าค่ะขอรับราชการในกรุงศรีอยุธยาไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาชุบเลี้ยงข้าพระองค์ไว้ในกรุงศรีอยุธยาเถิดพระเจ้าภูมินทราชาเห็นดังนั้นก็โปรดให้พระเจ้ากรุงกัมพูชาอยู่ในพระนครศรีอยุธยาตามประสงค์ค่ะเรื่องการสู้รบระหว่างอยุธยากับเขมรยวนก็ลงเอยจบดังนี้ในรัชกาลสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระค่ะซึ่งแอดมินก็ยังไม่แน่ใจว่าในละครพรหมลิขิตจะมีเรื่องราวนี้ไหมแต่เคยเห็นภาพผ่านๆมาในข่าวสารแอดมินก็เห็นว่ามีนักแสดงบางท่านค่ะแต่งกายคล้ายเครื่องทรงเชื้อวงเขมรซึ่งในละครจะเล่าไหมแล้วเล่าแค่ไหนนั้นเราคงต้องไปรอลุ้นรอติดตามชมไปพร้อมๆกันค่ะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและรับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจนะคะแล้วถ้าอยากให้แอดมินเล่าเรื่องอะไรหรือทำเกี่ยวกับอะไรต่อทุกท่านก็สามารถที่จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะคะเพราะคอมเมนต์ของทุกท่านอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ทำเรื่องต่อๆไปก็เป็นได้ขอบคุณค่ะ